ในส่วนของพื้นที่อำเภอเบตงนะคะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะคะเขานิยมเลือกซื้อสตอค่ะไม่ว่าจะเป็นสตอข้าวแล้วก็สตอดานนะคะในพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะเพื่อที่จะเป็นของฝากกลับบ้านรวมทั้งนำไปประกอบอาหารอีกด้วยค่ะ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงบรรดาแม่ค้านำผลผลิตสตอในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะซึ่งปีนี้เริ่มออกผลผลิตมาวางจำหน่ายนะคะให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ได้เลือกซื้อกันเป็นจำนวนมากค่ะมีทั้งแบบแกะเม็ดขายแบ่งเป็นถุงถุงเล็ก120 บาทถุงใหญ่กิโลกรัมละ240 บาทโดยมีคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ไปเลือกซื้อเป็นของฝากกันอย่างคึกคักก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ
ค่ะนางสาวนุริซันแม่ค้าขายสตอนะคะก็บอกว่าช่วงนี้สตอเริ่มมีผลผลิตออกมาตั้งแต่เปิดประเทศค่ะซึ่งปีนี้ผลผลิตสตอออกมาเยอะชาวมาเลชอบซื้อและนักท่องเที่ยวบอกว่าสตอเป็นยาลดเบาหวานช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้แล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานได้มีใยอาหารช่วยในการขับถ่ายคล่องลดอาการท้องผูกป้องกันการเกิดโรคริดสีดวงทวารความดันก็เลยนิยมนำไปประกอบอาหารค่ะแม่ค้าในพื้นที่มีรายได้ในช่วงนี้วันละ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อวัน ขายหมดทุกวันค่ะจนต้องเพิ่มจำนวนโดยเฉพาะในวันหยุดคือวันเสาร์อาทิตย์ชาวมาเลเซียสิงคโปร์ค่ะนิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและก่อนเดินทางกลับประเทศมาเลเซียก็จะแวะซื้อสตอและผลไม้อื่นๆของไทยกลับไปบริโภคด้วยค่ะ